ตรปูจับสวปุนับสรัสปูตินนะไอ วันดีวัยรุ่นเมกาวันดีวัยรุ่นดูไบวันดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Kingdom The Blood นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวเอาชีวิตรอดต่อสู้แนวแบบ souls-like นะท่านผู้ชมนะ souls-like นะครับเหมือนกับเจ้าตัวเกมแบบเดินฟันทั่วไปเลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็จะมาในธีมของโชซอนนะในยุคที่แบบว่าซอมบี้มัน ระบาดนะท่านผู้ชมนะตามเหมือนตามเจ้าตัวซีรีส์เรื่อง Kingdom ใครที่เคยดู Kingdom มานะครับเกมนี้ก็อิงมาจากหนังเรื่องนั้นเลยนะครับซีรีส์เรื่องนั้นเลยนะคุณดูนะ คนดูมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับที่สำคัญเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เปิดให้เล่นในส่วนของมือถือ Android นะครับแล้วก็ส่วน คอมพิวเตอร์ PC นั่นเองนะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ทั้ง2อันเลยเนาะมาคนดูภาพสวยจัดเลยนะบอกเลยนะมาดิเราจะต้องต่อสู้ไปกับเจ้าตัว มนุษย์ปกตินะครับกับในส่วนของซอมบี้ด้วยนะคนดูนี่เป็นแนว souls-like นี่เห็นไหมเราก็ต้องกระโดดลบให้ดีๆหน่อย สับ สับ สับสวยฟัน takedown โคตรตึงเลือดสาดจริงๆเนี่ยอันนี้เมื่อกี้เจอคนนะต้องไปเจอกับซอมบอยซะหน่อย ไหนล่ะซอมบี้อยู่ไหนวะ <laughs> เราสามารถฟันกล่องพวกนี้ได้ด้วยนะ มาดิมาดิ โอ้ยโอ้โหเจอซอมบี้กิน พวกซอมบี้จะไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนคนนะคนเมื่อกี้จะถึกหน่อยนะครับนี่เวลาเราโดนกัดติดพิษเราต้องมาหาน้ำอาบแบบนี้นะมันจะมีโถไว้อาบน้ำตรงนี้มันจะชำระล้างได้นะครับเพราะว่า พวกซอมบี้ตามในซีรีส์นะท่านผู้ชมนะมันจะอ้างอิงจากไอ้เจ้าตัวน้ำนะเวลามันโดนน้ำมันกลัวน้ำคนดูเวลามันโดนน้ำปุ๊บปรสิตจากเจ้าตัวพวกซอมบี้มันจะออกมานะคนดูนะ มาว่ามาว่าถึงจะจ้าคนดู ตับก่อน นี่มาละสวยเราต้องหลบให้ได้นะท่านผู้ชมนะ มันจะมีซอมบี้ใส่เกราะแบบนี้แม่งทึกแน่ๆเลยนะนี่ เฮ้ยหลบได้ครับสับเลยนี่เรียบร้อย
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
Takedown ตึงๆหัวขาดอุ้ยใช่ไหมคลิปกูจะติดเหลืองติดแดงไหมเนี่ยรุนแรงเกินไปไหม มา นี่ด่านแรกนะครับคนดูนะแต่ pattern มันก็จะเหมือนเดิมนะ แต่มันมีหลายตัวนะครับคนดู มีหลายอาวุธให้เลือกใช้ส่วนหลักๆมันจะมีในส่วนของสองสายนะเป็นสายดาบซามูไรแบบนี้กับสายธนูนะคนดูนะ นี่ อุ้ยโอ้โหเกือบหลบไม่ทัน อุ้ยโอ้โหหลบเกือบหลบไม่ทันนี่เนี่ยเกือบไปแล้ว เก็บมาครับเก็บวิญญาณมา แล้วก็ผ่านจุดถัดไปนะฮะ มาว่ะโว้โหดจัดจัด มานี่ครับพรี ไอ้รอบนี้ตัวถือขวานนะคุณดู อุ้ยเกือบหลบไม่ทัน ติดนี่เป็นไงนะแทง takedown เลย แทงก็จะมีให้ปุ่มให้กด takedown นะคนดูนะ อุ้ยโอ้ยใช่ไหมยังไม่ตายเหรอ นึกว่าตายแล้วปะโถเอ้ย ตับเกาะแถวนี้ก่อน มาดิมาดิ ลิงก่อนครับ อุ้ยโหเกือบหลบไม่ทัน ตับโอ้ยโห มันสวนได้มันสวนได้ด้วย Takedown หมดจะจัด ไปเลยฮะ ตับก่อนนะนี่เฮ้ยมีซอมบี้หลุดมาอุ้ยโอ้โหเกือบโดน สวยนี่แหละมายืนเรียงกันอย่างนี้แหละ ตายง่ายนะครับเวลามันยืนเรียงๆนะครับเราก็จัดการมันได้เลยทีเดียว ไอตัวหอกไอตัวหอก มันแทงมันก่อน นี่เลยตัด combo มันครับกดมันจะตีก็คือกดคลิกขวากับคลิกซ้ายนะแล้วมันจะมีให้ทำ combo ได้ด้วยนะครับนี่เป็นไง takedown หัวจะจัดหัวจะจัดนี่มันจะมีลูกไฟวิญญาณอยู่มุมบนขวามือนะคนดูนะแล้วก็มีเวลานับนะครับแต่ละด่านเราต้องผ่านไปให้ได้นะครับ นี่ฟึบแล้วเราก็ อะไรนะ เลือกนะครับมันจะมีให้จัดวางใหม่นะพวกนี้นะปริมาณความเสียหายผมเอานี้ดีกว่า เย้ แล้วก็รีใหม่อันนึง ฟื้นฟูพละกำลังไม่เอา เอาเลยครับสวย ลุยต่อฮะ โหดโหดโหด ตราปุจับสีก่อนบนนับสุราสปุติงนะเกมนี้มีภาษาไทยดีจัดๆเลยนะผมโคตรชอบเลย เอาโซแล้วกันนะเน้นโซ เพราะผมจะเอาวิญญาณไว้ไปอัปเกรดนะฮะท่านผู้ชม มาแล้วมันมาละ ซอมบี้ซอมบี้มา นี่เนี่ยครับสวย ปั๊บหลบรับ นี่เนี่ยอุ้ยโอ้โหย โถย ติดพิษเลย หาถังน้ำก่อนคุณดูแถวนี้ไม่ค่อยมีถังน้ำซะด้วยนะ นี่ไงถังน้ำไว้อาบ เย้ แกติดพิษคนดูหนาวแค่ไหนก็ต้องอาบน้ำ นี่เลยครับ นี่เลยครับ สับปกติพอ สับปกติก็แรงนะผมอัพมานะครับอัพดาบมา เฮ้ยโหดจัด หาของหาของ มาดิน้อง โอ้ยยังโดนอีกเนาะ สับสับ มาขอล้างเนื้อล้างตัวก่อนตรงนี้ very good มาดิ มันจะพอเราจะฟันปุ๊บแม่งแทงเลย เฮ้ยหลบลบหูย อุ้ยหลบได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาดิเอาดิ นี่เลยเรียบร้อย take down หัวจะจัดเก็บมาครับ110โอเค เรียบ110ไปจุดถัดไปนะฮะ มาดิมาดิ อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบหลบไม่ทัน เอาดิ อุ้ยหลบได้ มันจะมี stamina เนี่ยสีเหลือง โอ้ยังโดนอีกเนาะสามม้วนสามม้วนเป็นไข่ม้วน take down โอ้จะจัดคนดู ปัญหาของแถวนี้ก่อนดิ เผื่อมียานะครับเราเริ่มจะตรุยแต่ว่าเราต้อง combo ดีๆนะ มีซอมบี้อยู่ตรงนี้ มาไอ้พวกซอมบี้ อะไร คำรามทำไม ไอ้ ติดตันครับสวย อุ้ย อุ้ย เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเสียเลือดกับคนนี่แหละ โอ้ นี่ดินี่ดิ โอ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหโดน3ดอกเลือดหายหมดเลย ปากอะ มาวะ เราติดพิษไหมวะไม่ติดโอเค อ้าวนี่เลย เนี่ยคนมันจะถึกหน่อยนะครับคนดู คนมันจะถึกหน่อย โอ้ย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 โหเลือดหายหมดเลย โอ้เลือดหายหมดเลยเมื่อกี้เนี่ย เกือบครึ่งหลอดอะ มันต้องมีระยะฟันนะครับคนดู โอ้โอ้ โอ้ หายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ยังไหวอยู่ <laughs> เหมือนจะไม่ไหวนะเนี่ย เย้ ฟื้นฟูพละกำลัง 20% โอ้โหนี่150เลยเหรอวะ เอานี้ก่อนละกัน 6%
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
เข้าเลยครับ ไม่เป็นไรเลือดเหลือครึ่งหนึ่งนะครับเรายังไหวอยู่ ยัง easy easy อยู่ ถ้าเลือดเหลือน้อยๆกว่านี้นั่นอยู่แต่ผมว่าด่านหนึ่งนี่ stage หนึ่งนี่เจอ อันนี้แม่งหนักเลยนะ เอาโซแล้วกัน ผมจะเน้นโซนะ มา มันเป็น stage 3ด่านหนึ่งนะ stage 3 3 1นี่ซอมบี้เริ่มเปลี่ยนเป็นพวกซอมบี้แบบทหารแล้วนะจะถึกกว่าเดิมโอ้ย โอ้ยโดนกัดรัวๆ เฮ้ย ไอ้สัตว์นี่ กูจะตาย กูจะตาย มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน อาบน้ำก่อนนะครับคนดูโดนกัดแล้วมันติดพิษIt's gonna be alright อ้าวโดนเขมือบจนได้ โอ้ยเอาอีกแยะ ต้องหาจังหวะดีๆนะในการสับมัน ไอ้ซอมบี้พวกนี้แม่งถึกจะด้วยนะประเด็นน่ะ อาบน้ำก่อน โอ้ยอาบไม่ได้ตรงนี้แม่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยพิษแรง ตายได้เลยนะครับคนดู มาอีกแล้ว นี่สวย หลบสวย ตายคู่ไหม โอเค หาของแถวนี้ก่อน ผมยังติดพิษนะครับขึ้นสถานะติดพิษอยู่ เฮ้ยโอ้โห มึงก็ตามกูมาเนาะมันยังเหลือตัวนึงเหรอวะ สับคอ เลือดหายหมดละ อุ้ยชิบหายแล้วคนดูตอนนี้ เจอกับตัวตึงด้วยนะ ของดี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 โชซอนเหรอ อุ้ย โอ้เอาดิ โอ้โอ้แรงแรง แรง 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 นี่ สวย ไปรีบเข้าฮะ โอ้ยยังไม่จบด่านอีกแม่งเอ้ย ติดพิษรัวๆเลยครับคนดูตอนนี้ สับเลย โอ้ยเจอจนได้กูว่าแล้ว มองหาตั้งนานอดใช้นั่นเลย โอ้ย โอ้ยจะตายจะตาย อีกตัวหนึ่งสินะ อุ้ย อุ้ยโหโห โหแรงแรงแรง แรง ต้องระวังมันดีๆคนดู นี่ อุ้ย อุ้ยเกือบหลบไม่ทันคนดู ติดพิษก็ติดพิษอยู่นะ บอกเลย อุ้ย โอ้ โอ้โอ้อุ้ยจะตาย ติดพิษตายแล้วจะติดพิษตาย เลือดเหลือแล้วเหลือนิดเดียวนะครับคนดู อุ้ยเหลืออีกตัวนึงว่ะ ว่าแล้วมีซอมบี้มาเยอะแถวนี้มันชอบหมอบลงแถวนี้แหละ สับสับพร้อมกันเลยนี่ นี่บั่นคอครับคนดู จะผ่านไหมนอด่านนี้เนาะ ยากอยู่นะครับเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคนดูนะ อย่างแรกผมต้อง ไปเอานี้ก่อน อันนี้ผมต้องห้ามโดนเลยนะอุ้ยได้เลือดมาอยู่โอเค มา มันตีก่อนสวย อุ้ย อุ้ย สวย อุ้ยโอ้โห อุ้ย แทง สวยสับสับเว้ยเอาดิโอ้เกือบตุยคนดูเกือบแพ้นะฮะมา เพิ่มรับกำลังต่อสู้2ช่องเพิ่มความเสียหาย1โอ้โหเอานี้ก่อนเลยหิวเลือดมาดิ หิวเลือดมาหน่อย สวย เอ้ย เอาว่ะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกมKingdom The Blood นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับมีให้เล่นในส่วนของมือถือ Android แล้วก็ในส่วนของ iOS นะท่านผู้ชมของคอมพิวเตอร์ PC นั่นเองนะครับโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย